สวัสดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกๆคน มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวแดงเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวแดงก็สิพาพี่น้องไปเลาะเนาะพี่น้อง ไปเลาะไปค้าไปขายไปนำกันเนาะพี่น้องเด้อ บ่มีหยังหลายพี่น้อง ชื่อว่าช่องบ่าวแดงก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งนำกันพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวแดงก็เลาะขายปกติพี่น้อง มื้อนี้ไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตระเวนไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง พอมีหยังน่าสนใจ มีหยังเป็นตาถ่ายก็สิถ่ายมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมพี่น้อง ก่อนไปอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องบ่าวแดงเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง
ตลาดน้อยพุ่มพวง มีทุกอย่างที่ต้องการ ยกเว้นน้องงัวกับลาบเทา
นี่บ่
จะกินอยู่บ่
เออ แซ่บอยู่เนาะ
แซ่บอยู่ สันผา
โอ้ย สันผามันไปแซ่บขนม
มันบ่แซ่บ มันจะมันคือสันผา
<laughs>
รู้จักบ่
แซ่บ แซ่บ ข้อยรับประกันแล้ว เอามาแต่ละอย่างนี่ข้อยเลือกข้างใน จัดสรรมาข้างใน ซีมข้างใน จึงเอามาขายนี่ ส่วนบ่แซ่บแล้วบ่เอามาโลด ตัวใดแซ่บๆแล้วมาขายโลด เพื่อต้องการให้ลูกค้ากินในแนวแซ่บๆ เนาะ หมกไก่หมกปลาแม่นน่ะ ของใดบ่เป็นตากินนี่ข้อยหลีกเลี่ยงโลดนะ ข้อยบ่มาขายเสียข้อย ลูกแม่ค้าหลายคนเฮ็ดเครื่องส่งตลาดน้อยก็ ตัวใดมันที่พอกินพอซื้อพอใช้คุ้มค่ากับเงินน่ะซื้อมาขาย
กินบ่น้ำหวานเนี่ยดม
ถ้าบ่คุ้มค่ากับเงินแล้วก็บ่เอามาแหละ ย้านหมู่กินหมู่จ่มนำหลัง ด่านำหลังเนาะแม่เฒ่า
บ่ กินอยู่บ่น้ำหวานตะดม น้ำหวาน ไอ้หวานเขาเราซองทั้งคู่มื้อนี้แล้ว
เอาเค้ก
เอาเค้กบ่ นี่เนาะ ลูกค้ามันซื้อเค้ก เค้กหน้าการ์ตูน น่ารัก น่ารัก
ว้าว
เนาะ สินค้าของบ่าวแดง ข้างล่างนี่คือประเภทผักพี่น้อง ประเภทกะหลอกกะหล่ำ ประเภทเครื่องกอกเครื่องแกง หน่อหมอกหน่อไม้เนาะ ประเภทในนี่ก็ประเภทของสดพี่น้อง ประเภทข้างหน้านี่ก็ประเภทอาหารการกินพี่น้อง เป็นปิ้ง เป็นหมก เป็นลาบ เป็นก้อยเนาะ ประเภทด้านนี้ก็สิเป็นพวกหมากไม้เนาะ หมากไม้ หมากแอปเปิ้ล หมากเงาะ ลองเกาะลองกองพี่น้อง อันเป็นพวกขนมข้าวต้ม ซาลาปอก ซาลาเปา ข้าวจอกข้าวจี่พี่น้อง โรตอกโรตี อันเด้พี่น้อง ลูกค้าจ่มหาเลย มาแต่มาเว้าเนาะ ไปพี่น้อง ไปก่อนบัดนี้ เอาให้แม่เฒ่า
เอาเฮ็ดได้เห็ดละโงกกะบ่อึดบ่อยาก บ่อยากเขาไปจ่อ พานะมา เอา
เอาให้แม่เฒ่า คั่วขนมต้ม โอ้ยแม่ เท่าไหร่แม่ 15 บ่แม่เฒ่า เข้ามาละหาน้ำก็มาเห็นเพิ่นเฮ็ดกินท่ยงพี่น้อง เพิ่นสิจ้ำปลาพี่น้องเนาะ ปลาหยังนี่ ปลาหยัง
จักแล้ว
คนเอามาก็บ่จักพี่น้อง คนผู้ถ่ายก็บ่จักคือกัน
เกลือนำได้กินเลย กินแล้วเมื่อกี้บ่แม่น
เครื่องในปอดมันเนาะ ช่วงที่เป็นปลาไอ้ปลากดบ่
ปลากินหญ้า ปลากินหญ้า ปลากด ใจก้อยได้ โอ้
ปลากินหญ้าพี่น้อง พ่อค้าก็บ่จักเนาะพี่น้อง ถามเบิ่งเนาะ เพิ่นบีบบักนาวเนาะ เพิ่นซอยซี้น แล้วเพิ่นเฮ็ดขี้มันได้เฮ็ดแจ่วบ่
เออ
ขี้มันเฮ็ดแจ่ว
แจ่วขมๆ
ขมๆ มา ออกมาแล้ว ไอ้ท้องฮ้องกะกอกเนาะ มันอยากเด้พี่น้อง
ขายบ่
เออ ขายพี่น้อง บ่าวแดงเอามาขายแล้วนะ เลือกเอาโลด
ขายบ่ขาย เอาไปเบิ่งได้นะ
จ้ำปลาพี่น้อง สดๆใหม่ๆพี่น้อง ไปหาไสนี่
ซื้อแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวลงเซละหาน้ำ บ่ได้ว่าไปหานะหาน้ำ พี่น้อง บีบบักนาวใส่สดๆใหม่ๆเนาะ จ้ำกินเนาะนี่
บ่ได้จ้ำแล้ว คุยกิน ยุบกินแล้วมันจะเบิดได้ไวพี่น้อง บ่แม่นแนวสิมาจ้ำ จ้ำมันจะเทื่อแล้ว
หน่อไม้หลายพี่น้อง หน่อไม้ขาวๆ เขาหากะพ้นจากดินเลยพี่น้องนี่ หน่อไม้พ้นมาจากดินใหม่ๆ เพิ่นต้มพี่น้อง โอ้ย สะออนพี่น้อง อยากบ่พี่น้อง บ่าวแดงเห็น บ่าวแดงสะออน บ่าวแดงมันมักกินแกงหน่อไม้ซ้ำ มาเห็นหน่อไม้ต้มมันแฮงคักพี่น้อง กินกับป่นแจ่วป่นปลานี่ เข้ากันปานหยังพี่น้อง หน่อไม้สดต้มใหม่พี่น้อง หวานๆเนาะ ซื้อเครื่องเนาะ เอาแม่ แม่กินได้เลยแม่ เอาแม่พี่น้อง เครื่องกะเบิดไปนำพี่น้อง เข้าเขตบ้านกกเพาะ ประมาณเที่ยงพี่น้อง บ่ายโมง ลูกค้าน่ารักพี่น้อง ลูกค้าน่ารัก อันนี้ก็ลูกค้าน่ารักพี่น้อง ลูกค้าน่ารัก อันนี้ก็ได้ มาเบิ่งพี่น้อง ลูกค้าน่ารักแต่บ่มีตังค์ บ่มีตังค์กินฟรีลูก กินฟรี กินฟรี เออ กินฟรี แต่ว่าเป็นลูก
เอาไว้เดือน 12
กินฟรีแต่เป็นลูกใภ้เด้ ไหม ไอ้ จองไว้ก่อน
ดาวไว้ เขาขึ้นเล้า
เขาขึ้นเล้า
เอาใหม่
มันก็ขาดคือเก่าหั่นแหละ
ขาดได้คือเรากูเห็น เห็นฮะ ลำนะ ลำ
ตุ๊กตานะผมมาเฮ็ด
สบายดีพ่อ สบายดี
สัมภาษณ์อะไร
สบายดีเนาะ ตอนนี้บ่าวแดงเข้ามาบ้านกกพอกเนาะ ได้เห็นสองเฒ่าเพิ่นสานหยังแม่เฒ่า พ่อเฒ่าสานหยังเลย
มาของ
สานของบ่
งามัน
หือ
งานี่
อ๋อ สานของนำ สานงานำเนาะพี่น้อง อาชีพว่างๆเนาะพี่น้อง ว่างๆก็อยู่ว่างๆก็พากันสานของ พอได้ขาย พอได้ขาย พอได้ตื่มพี่น้องเนาะ พอได้ค่าปลาแดกปิ้งนัวเนาะพี่น้อง วันนี้สองเฒ่านี่เพิ่นก็มาจัดเนาะ สิได้สานของสานซุ้มไก่พี่น้อง พ่อเฒ่าจ้อย สบายดีพ่อแม่พี่น้องแน่
สบายดี
สบายดี อาย ยุจักปีแล้วพ่อเฒ่า
โอ้ 60 ปลาย
60 ปลาย ลูกสาวลูกชายไปไสเบิด
ลูกสาวโตลงมาซื้อ
เออ มีลูกจักคนพ่อเฒ่า
สี่คน
สี่คนบ่
ชายสามหญิงหนึ่ง
ชายสามหญิงหนึ่ง หญิงเนี่ยอยู่เฮือนเนาะ อยู่นำพ่อเนาะ สองชายอยู่กรุงเทพฯบ่ สามชาย เออ ไปกรุงเทพฯเนาะ เหลือแต่พ่อกับลูกสาวเนาะ เป็นจั่งใดพ่อ การอยู่การกินแต่ละมื้อ
บ่มี
บ่มีบ่
หากิน
ลูกไปกรุงทองกรุงเทพฯก็ได้ฝากมาให้อยู่บ่
โอ้ เทื่อฝากเทื่อบ่ฝาก เทื่อบ่ได้ เออ เทื่อฝาก
สามคนก็ได้อยู่ติ ผู้ละเดือนละผู้ละพันสองพัน
ได้แล้วก็มันได้ พันปลายแล้ว
ก็เมียได้บ่เฒ่าก็
เมียตายแต่เหิง.
โอ้ เมียตายจากแต่เหิงแล้ว ตั้งแต่
ลูกจน 17 18.
ลูก 17 18 ปี แม่น่ะได้เสียแล้ว สุดแล้วล่ะเป็นพ่อฮ้างเนาะ ลูกสี่พี่น้อง พ่อเฒ่าจ่อยบ้านกกพอกเนาะ เฮ็ดนา ปีนี้เฮ็ดอยู่บ่พ่อปีนี้
เฮ็ดแล้ว ลูกชายลูกใภ้อยู่บ้านนั่นนะ
โอ้ จักปีแล้วพ่อนี่
ห้วยม่วง ไชบัวทอง
พ่อเฒ่านี่อายุจักปีแล้ว
โอ้ย ก็ 60 อันเดียวกันนั่นแหล้ว
โอ้ 60 แล้วเนาะ เหล้ายาบ่ใกล้เนาะ
บ่ใกล้ มันบ่มี
<laughs> บ่ใกล้ มันบ่มีเนาะ
มันมี
มื้อนี้บ่าวแดงก็ถือโอกาสดีมาถ่ายทำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะ เพื่อประกอบความรู้เนาะพี่น้อง
บ่าวแดงก็มาประกอบให้ติ พ่อเฒ่าผู้เฒ่านั่งเจ็บแอวอยู่
ประกอบหยังพ่อ
ประกอบเอาเหล้าให้
บ่ได้ บ่ได้ ข้อยแพงเจ้าพ่อ อย่ากินเหล้า
บ่
กินเหล้ามันทำให้เมาพ่อ
เมาก็อย่าหัวมันนะ เมาบ่ได้ไปไสเว้ย
โอ้ย เมาแล้วมันบ่ม่วนพ่อ นอนบ่หลับ
บ่
สู้ๆ พ่อเฒ่า
ขอกล่าวคำลาว่าสบายดี คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บายบาย โอ้ย ลืมๆ เดี๋ยวๆ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อ